สวัสดีครับพบกับช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวใน YouTube นะครับ ผมไปตลาดมานะครับแล้วตอนเย็นนี้จะไปหานาเล่จะไปใส่หนูกันครับไปดักหนูนะครับก็เลยจะเอาเมนู ไก่อบฟาง ซึ่งว่าช่วงนี้ก็เลยมันเป็นช่วงของ เขาเพิ่งทำนาเสร็จครับข้าวมันกำลังเยอะนะครับฟางข้าวกำลังเยอะเราไปทำไก่อบฟางกันกินที่สวนครับนี่ครับ ไก่บ้าน ตัวไก่สาวพอดีนะครับเนี่ย ย่างไฟย่างอบฟางหมักไว้พอดีพอดีนะครับมันจะนุ่มและได้ความหอมของไก่บ้านนะครับเครื่องปรุงของลุงเด่นนะครับก็มี กระเทียมรากผักชีตะไคร้ตำจนละเอียดนะครับ ขมิ้นเม็ดผักชีนะครับอ่ะโขลกเลยเอาทุกอย่างเอาอันนี้ไปโขลกก่อนจนละเอียดนะครับแล้วก็ผสมกันแล้วมาหมักในเนื้อไก่ ที่จริงถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้หมักสักเวลาหมักสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงขึ้นไปครับมันถึงจะซึมเข้าไปในเนื้อของไก่นะครับ พริก ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะครับมันก็จะเป็นการหมักที่มันหอมขึ้นนะครับใส่ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวได้นะรอดูเลยครับ นี่ครับรากผักชีใส่หมดแล้วแหละโขลกจนละเอียดไปก่อนเนี่ยแล้วค่อยใส่ตะไคร้นะครับ เอาทุกอย่างรวม ตำโขลกรวมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาในการดูการเผานะครับ ไก่อบฟางเพื่อนๆถามว่าใส่ตะไคร้เดี๋ยวผมใส่ ถ้ามันหมักติดกับเนื้อไก่เวลาย่างมันหอมนะครับเนี่ย ใส่ไปเลย รากผักชีใส่ไปเลยครับ กระเทียมใส่ไปเลยครับ นะครับ โขลกไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งใส่ขมิ้นลงไปไก่จะได้เหลืองหน่อยนะครับ อ๋อใส่พริกลงไป2 เม็ด มันจะเผ็ดพอดีครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ ครับใส่พริกไปหน่อยหนึ่งถ้าคนชอบนะครับอ่ะใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็ สับๆขมิ้นใส่ไปด้วยนะครับ ครับครับโขลกเดี๋ยวเอาไปหมักกับไก่เลยนะครับ ครับนี่ครับพริก เครื่องที่เราหมักไว้นะครับ ครับ ใส่ลงไปในไก่เลย ต้องใช้การหมักนะขยำให้เข้ากันครับ เดี๋ยวผมไปเอาซีอิ๊วขาวกับซอสแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหมักด้วยซอสน้ำมันหอย สูตรเข้มข้นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับหมักไปเลย ซีอิ๊วขาวสูตร1ครับ หมักไป พริกไทย หมดขวดพอดี ครับ ใช้มือนะครับ ขยำ หมักขย่ำขยี้ ยังไงก็ได้ให้มันเข้ากันครับ สุดท้ายมันเราทาจนทั่ว แล้วเราก็จะเอายัดในท้องมันนะครับนี่ครับ วันนี้โรงเรียนมีถุงมือเว้ย ปกตินี่ ตอนนี้มันเผ็ดไงเลยต้องมีถุงมือนะครับ ครับ มาขยำขยำแล้วเอาพยายามเอายัดในท้องมันนะครับยัดเข้าไปข้างใน นะครับ ยัดเข้าไปข้างใน ย่างมาในหนังเหลืองกรอบ วันนี้จะกรอบหรือจะไหม้หรือว่ายังไงรอนะครับ บางทีเพื่อนๆเอาผมไปแท็กใส่ไงใน Facebook ว่าแท็กลุงเด่นเป็น กินกับเกษมพรหมเมืองจริง <laughs> ผมไม่ได้ไปกินด้วยนะแต่ว่าลุงเด่นทำคงไม่ไหม้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่นะ มันอาจจะไหม้นะดังนั้นเราต้องใจเย็นนะครับในการเผา มันมีสองอย่างครับทำไก่เนี่ยหนึ่งไหม้สองไม่สุก นะครับมันจะเป็นแบบไหนก็รอติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนู่นเลยครับโอเคนะครับมันจะยาวเกิน ผมมาถึงกลางค่ำกลางคืนนะครับกี้ไปใส่คุบหนูมานะครับ คุมงานกันน้าเล่กับน้องชายนะครับเดี๋ยวก็มาดูไก่เราครับครับผมนี่ครับ ไก่ก็หมักมาชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับกำลังเข้าที่ได้หอมเลยครับหอมขมิ้นหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปขุดหลุมฝังปิ๊บฝังไก่ดีๆนะครับแล้วก็ทำวิธีอบฟางเลยนะครับครับ โอ้หอมนะครับมันหอมกลิ่นขมิ้นเนาะถ้าอบไปนะครับ ครับ ตรงนี้เลยทำได้ดีแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวปรับพื้นที่แป๊บหนึ่งแล้วก็ วิถีชีวิตนะครับ โอ้โหทะเลจุดไฟคือแบบอันนี้จุดไฟแบบนี้มันก็ รีวิวมันโอ้โหวิวนี่ครับ <laughs> ใต้แสงเทียนยังแต่ละอันที่ใต้กองไฟนะครับ บรรยากาศครับ เคลียร์พื้นที่นะครับปรับสภาพดินให้มัน ดินแข็งไปมันก็อาจจะทำให้ ปิ๊บไปขวบยาก นี่ครับปรับพื้นที่ให้มันดีๆอันนี้ในนาเข้าเลย นั่นเลยนี่เต้นระบิกไปรอครับ
ตามนโยบายรัฐบาล
<laughs> ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
<laughs> นี่ครับ ปรับพื้นที่เพียงถ้าจะที่คุดสักหน่อยดีกว่าเหมือนเพื่อเหมือนควรเข้าเลยแต่
เดี๋ยวเอาเน้นเอานั่นเขาเตะเข้าไปมันถึง
ว่าดิน อ๋อไม่ๆครับเพราะดินมันหนุ่มเนาะโอเคไปเดี๋ยวเอาไก่เรามาเลยครับ
นุ่ม ไม่ละ
ที่จริงบุตรหมาป่านี่บดีพกแค่ปรุงแค่หมูนะไข่นะ <laughs> เพื่อมันแก่น
โอเค
<laughs> มันแก่น <laughs> แต่ว่าวันนี้เขามา เอามาดำหน้าครับก็เอามาตัวหน่อยนึงของกินบ้านๆครับถั่วดินแคบหมูปลาส้มนะครับ
เป็นวิถีชีวิตใหม่พ่อง
ครับ
ก็ต้อง
เหมือนก็คือว่ากันตาย <laughs> ไปถึงเทพมันได้อย่างก็ต้องได้อย่างครับ
มันบ่ได้ซีเรียสกับอันใดก็ได้เรื่องนึง
ครับมาบรรยากาศเนาะ ครับผม ครับเดี๋ยวก็ เตรียมตัวเสียบไก่กันมารอพร้อมนะครับเอาไปกลางๆตัวต้องขึ้นนาเลเต็กเลยกันนี่อันก็ต้องเอาคุด เดือน
ต้อง
นาเลเต็ก
ตั้งขึ้นอยู่
ต้องแห้งแย่ต้องเตือนนาเลครับ นี่ครับเอาไปครึ่งขวด วิธีทำก็คือต้องใส่น้ำตัวนะครับเพราะว่า เดี๋ยวขวดจะแตกหรือว่าถ้าสมมติมันมีความร้อนจาก น้ำเนี่ยกระดันขึ้นไก่สุกอันนั้นเลยกำใส่ได้บ่ กำใส่ไม่ร้อนนะครับ ไก่นี่ตัวนี้กิโล 2 ขีดมั้ง ก็ถือว่า ไก่บ้านนะมักอย่างดีนะครับ จุ๊บเสียบเข้าไป เราต้องเอาปี๊บมาวัดระดับกันก่อน ถ้าคนทำมาเป็นไหม้นะส่วนมากจะถ้ามาไหม้กะ บะซุกนะครับแต่ว่าโรงเรียนนี้น่าจะซุกอยู่อย่าไปห่มไฟเกิน ที่ครับบางทีเขาจะเอาถ้วยตรงนี้นะวางไว้ตั้งหลุมแต่ผมกลัวขวดมันคว่ำ นะครับขวดมันคว่ำนี่ก็ทำให้ไก่ของตกไปเงี้ย เดี๋ยวลองเอาปิ๊บมาวัดระดับเราเอาปิ๊บวางข้างๆความสูงได้ก็ ผ่านนะเอานี่ครับ ก็เดี๋ยวก็แต่ว่าดินนี่มันอ่อนพอดีก็คือว่า เอาปิ๊บ ทับลงไปแล้วก็ เต็กลงดีๆบ่ให้ควันมันเข้าข้างในนะครับ ซ้ำช็อต
โอ้
ฉ่ำซอส
หอมแล้วนี่ขนาดได้โอบเนี่ยหอมแล้วนี่
หอมปะ หอมว่ามันหอมไงหอมขมิ้นหอม
<laughs> กินได้หรือยังนี่
<laughs> ที่ข้างในเป็นคนขวบจะได้มีพลังในการกดทับหน่อย
เป็นสุญญากาศนะ
ครับ
เดี๋ยวฮะเล็งนะ
นะครับ จุบ นี่ลองดูระดับปีบมันคือแบบ ต้องแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าแบบนี้ก็คือต้องขุดดินนะครับต้องใช้เสียมหรือว่าใช้ จอบขุดไป ถ้าระดับนี้พอดีเลย นะครับ ปิดฝามาให้อากาศเข้านะครับ ปิดแบบดีๆนี่ครับ
นี่แบบลูกทุ่งนะเนี่ยมันดูไม่ใช่ไม่เอาเท้าทำนะ
อร่อยกับ อร่อย ครับ
จะ <laughs> อยู่ข้างใน
ครับมันเป็น วิถีชีวิตบ้านเราครับอาหารแบบนี้อร่อยมากนะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ยิ่งที่มากินจุดตรงจุดสวนนะครับ
ได้อรรถรสของสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ เดี๋ยวรอจุดเลยครับ ครับเดี๋ยว ใส่เลยอย่าไปใส่เยอะขนาดนั้นใส่ที่อ่อนก่อน โอ้ อันนี้อันแรกมันไฟอาจจะเยอะหน่อยนะครับอันที่สองมันต้องเบากว่านี้เอาทีพอแล้วเอาออกไป จุดเลยทีนี้ ทำพิธีจุดเลยครับครับมันต้อง
เดี๋ยวจุดออกเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้นะ
ครับมันต้องค่อยๆจุด จุดสามด้านเลยเนี่ย นี่ครับ
พร้อมกันเลยไม่ใช่
จุดพร้อมกันเลย แล้วก็ไฟเวลาฟางมันอบลงไปเนี่ยมันจะทำให้ สุก มันจะมีความร้อนนี่ครับ professional มาแล้วครับ นี่ครับจะไหม้หรือว่าจะเหลืองนะครับรอดูครับ
บ่เสมอ โปกให้มันเสมอ
ครับ ความร้อนจากไฟ ก็ไปอบไก่ไว้ยังไงรอติดตามนะครับ ครับ
นี่ก็ได้
นี่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับต้องอย่าให้มันอย่าไปโหม โยนใส่โยนใส่นี่ไหม้น้อยๆเพราะมันไม่ได้อบข้างในข้างในมันจะบดสุกนะครับ
สมัยก่อนสุก
มันจะไหม้ก่อนสุกข้างนอกมันไหม้แต่ว่า ข้างในอาจจะยังไม่สุกนะครับอันนี้ใส่พอดีนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก ถ้าไฟประมาณนี้ผมว่าสัก10 กว่านาที20 นาทีนะครับพอดี จะได้รอที่ตามนะครับตอนจะเปิดจะให้ดูนะครับ การเผานะครับถ้าเอาไปโยนใส่มันจะไหม้เพื่อนๆต้องแบบนี้ มันถึงจะมาไหม้ บางคนเอาไปโยนใส่ทีเดียวมันก็ไหม้ครับถ้าทำแบบนี้มันจะ ไฟมันจะลุกพอดีนะครับดูดิ มันจะเป็นการอบแบบพอดีแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไปโยนใส่โฮบแล้วก็โยนใส่โยนใส่นี่ไหม้ครับ ใส่ไปปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวรอมันอบแป๊บนึงแล้วเราก็จะเอาใส่ต่อ นะครับรอมันไหม้แป๊บนึงไหม้เสร็จก็นี้ครับ ต้องแบบนี้ต้องให้ฟางมันหล่นลงไป ครับ หูฟางมาแล้วก็ เดี๋ยวรอมันไหม้แป๊บนึง มันจะได้เป็นแบบ สุกแบบพอดีเหมือนกับการอบไก่แต่ว่าอบจากปิ๊บแล้วก็กินที่ทุ่งนามันจะอร่อยนะครับ นี่ครับ ตรงแบบนี้ การทำไก่อบฟาง โอเค นี่รอบสุดท้ายแล้วครับจะให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่ามันกี่รอบผมก็ไม่แน่ใจนะก็นานประมาณพอประมาณนะครับแต่ว่าจะ สุกหรือจะไหม้หรือว่าจะหอมกรุ่นหรือว่าจะเป็นเหลืองน่ากินมากหรือว่าจะไหม้ดำปิดปีก็รอติดตามนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรอไฟชุดนี้หมดแป๊บนึงนะครับ ครับ ถึงเวลา ชมแล้วเดี๋ยวนาเลเปิดเลย นาเลมาก่อไฟ ข้างหลังแต่ว่าอันนี้ครับนี่ดูของเขา ผมไม่ให้ใครแตะเลยนะแต่ว่าถ้ามันไหม้หรือว่ามันดิบ หรือว่ามันสุก ก็มาด่าลุงเด่น <laughs> นี่ครับ แต่ว่าท่านวิธีการทำมันสุกคือต้องโรยไฟคืออย่าไปโยนใส่แล้วมันไหม้ครับ เดี๋ยวลองเคลียร์ดูครับเดี๋ยวนาเลมาเคลียร์ด้วยกันนี่ครับ นาเลจัดการนะโอ้โหนาเลก็เอาไฟมาจุดข้างๆนะครับเพราะว่านี่อยู่กลางทุ่งนา
เปิด
เนี่ยเปิดมีดแล้วครับ
เปิด นี่แหละ กุอยู่นี่เองดู
นี่นะครับ อันนี้มันสมบัติแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาชิมของเรา อาจจะไม่มีใครได้ชิมหรือว่าอาจจะ <laughs> เป็นยังไงต้องรอติดตามเดี๋ยวนะ ส่องไฟให้หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืน
อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ครับ
ตรงสายตรงเลยนี่
ครับ นี่ครับ จะมาดู สูตรของลุงเด่นคือตอนแรกเอาฟางใส่เยอะๆแล้วก็ โรยฟางไป แต่ว่าไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวเราต้องรู้ว่าไก่เราตัวใหญ่ขนาดไหน นี่ครับนี่ของแท้เลยนี่ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปจับเด้อมันสิมันฮ้อน
เปิดไปแล้วเป่าบนจิ้นสั่งหรือยัง
เอาเปิดมีด
เป่าบนจิ้นสั่งแล้ว
ค่อยๆ จึ๊บ
ครับ
จึ๊บ
คือครับ
จึ๊บ ผมกลัวจะดำปิดปีหรือผมกลัวจะไม่เหลืองเกิน ลุ้นเลยครับ ลุ้นมาหน่อยครับ
โอ้โห
ไอ้ยะ นี่
เนื้อแตกเลยทางนี้เนื้อแตกเลยลุงเด่น
ข้างบนความร้อนมันสูงอยู่แล้วไหน
ทางนี้ว่าจะว่าบนน้ำพิษเนี่ย
เนี่ย
แต่ตรงนี้เนื้อแตกเลยทางหน้าอก
เดี๋ยวไปดูทางหน้าอกนะครับ ไหนๆเขาดูหน่อยทางหน้าอกเป็นยังไง
ไม่ได้โม้ นี่แหละคือว่าอาจจะลูกทุ่งหน่อยแต่ว่ามันอาจจะว่าไม่เต็ม
ว้าว
100% แต่ว่าที่แน่ หอม
ดูไอครับดูไอความ
ดูไอเข้ามาโอ้ย
หอมขมิ้น
อย่างนี้ต้องดื่มด่ำ เดี๋ยวให้ตะเล่พเยอะหน่อยหรือเปล่า
บรรยากาศ
เดี๋ยวเราต้องโชว์หน่อย
ห่อนไก่ตาเลย
ไม่สุก ไม่ร้อน
อ๋อดึงฉีกเลยนั่นเลยฉีกเลยเออฉีกให้เขาดูหน่อย นั่นเลยฉีกเลยเอาขาไปอันหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวคือว่า
ไม่ฉีก
พิสูจน์ว่ามัน สูตรของโรงเรียนมัน
ไม่นั่นเลยแล้วฉีกเลยฉีกแล้วชิมเลย
รับประกันหรือเปล่า กระพือปีกอ่ะ
<laughs> นั่นเลยชิมหน่อยชิมเลยชิมขาหนึ่ง
นี่ชิมปีก
ชิมขาแล้วดิจะได้ สุดๆอ่ะ นี่ครับกินบรรยากาศมันถุงครับ จิ้มน้ำจิ้มเราไปนะ
ธรรมชาติ
อันนี้ไอขึ้นมาจากดินนะครับจึ๊บ
ต้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยจะเพิ่มตายเด้อให้ตัวนี้กินก่อน อันนี้พูดอีสานนะครับ
ครับ
แต่ว่าคงจะเข้าใจหมดทุกคนนะ
เอาอีสานรถคนเอ้ยคนอีสานคนเหนือคนอันเดียวกันครับ
แต่คนเหนือ
คนเดียวกัน
จะเบิ่งปีกขึ้นสวรรค์นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้กินก่อน
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวดู slow motion ให้ดู
นี่ดับเบิล
ผมอยากให้อะไรกินขามันอะ
เดี๋ยวเฮ้ยยังมองมันตัวนี้เลย เดี๋ยวจะว่าได้ลำยังนะ
จัดเลยเพราะมันดึกหน่อย แล้วเนี่ย
เพราะว่า
ครับโอ้แต่ว่า
ถึงไงก็ลุงเด่นเป็นตัว
เป็นอกเป็นขา
โปรโมทอยู่แล้วเดี๋ยวให้ลุงเด่นจัดเลยก่อนเดี๋ยว อันนี้ ไม่ต้องพูดมากเลย
นะ
หักพวดไปให้ลุงเด่น ให้เจ้าภาพก่อน
นี่จัดให้เลยนะครับ
โอ้โห
นี่แหละ
ให้ลุงเด่น
คือมันกินมันถุง มันจะกินอยู่โอ้โห
รับประกันสุ
อ่ะ
กเกินร้อย
ถือให้หน่อย
สุกเกินร้อยสุกเกินร้อย
ให้น้องผมถือ
ไว้อะไรติดหัวไอ้นี่ไอ้คนติดหัว
ลุงเด่น
ติดหัวก็ไม่ได้หรอก
อันนี้เดี๋ยวน้ำจิ้มมาต่างหากเดี๋ยวที่คือว่านี่คือว่าสดๆคือว่าไม่ได้เซ็นเซอร์เลยคือว่าตอนนี้คือว่า
อ่า
ออกจากนี้แล้วคือว่านี่ไม่ได้นี่เลยไม่ได้เซ็นเซอร์กันเลย สุก ไม่ต้องห่วงเลยว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียบหลายได้อวันนี้ โอ้ เดี๋ยวตอนนี้มันอาจจะมืดหน่อยแต่ว่า ต้องเอาน้ำเชื้อมัน <laughs> น้ำฆ่าเชื้อนะเดี๋ยวจัดให้น้ำฆ่าเชื้อลุงเด่นก่อน
ไก่บ้าน อย่าฆ่าเชื้อนะ ไก่บ้านมาเหนียวพอดี
กับข้าวก็ได้แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ทุ่งแล้วมันมีตัวนี้ด้วยก็ต้องเป็นกับแก้มอยู่ดีลุงเด่น
เดี๋ยวขออันนี้ทิ้งนะจะดูนะครับตึ๊บ
ให้มัน
วอดก้าอีกแล้ว
นั่นแหละ ถูกต้องแล้วนี่
กินวอดก้า
เอาซูมตัวนี้ด้วยท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
มาค่อยๆขึ้นมา เดี๋ยวชิมให้ดูอีกทีครับ กินอย่างนี้นะครับ
ลูกทุ่งจริงๆลูกทุ่งจริง ลูกทุ่งอีหลีอีหลอ ลูกทุ่งแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ว่าจะต้องแสดงคือว่านี่
คำว่าไก่บ้านเนี่ย คำว่าไก่บ้านเนี่ย เราไปกินไก่ ขอเคี่ยวก่อน การเราไปกินไก่ทุกอย่างเนี่ยถ้าไปเจอไก่บ้านเนี่ย รสชาติมันนั่นเลยเนาะ รสชาติมันจะ
คำว่าบ้านเฮานี่คือว่าอรรถรสของเฮามันมีมาตรฐาน
แล้วดู นี่รสนี่กะ
มันมีมาตรฐานอยู่แล้วความอร่อย ยังไงขอให้ไก่บ้านนี้ก่อน
มากินอยู่ทงอยู่ท่าอยู่สวนอยู่ตง เขามารสชาติมัน
โรงเรียน
เขาไปกินอย่างตัวละ เขาไปกินปลานิดนึง
หิวแล้ว
15,000อันมากินไก่บ้านผมเนี่ย100 กว่าบาทครับ ขอบคุณเดี๋ยวพาไปชิมทีโอเคนะเดี๋ยวพาไปให้ไปดูเลย
ถ้าแฟนคลับมาต้องการส่วนนี้เราจัดให้นะ
ครับ อ๋อครับ จัดไปอันนี้ครับโอ้โหนี่ก็แสบโคตรเลยขึ้นเลยจิ้มต่อแล้วเลยเอาขาเลย ขาโอ้ไปไหนชี้ขาชี้อกเลยครับ
มันนี่ว่าอันนี้เดี๋ยวว่านี่โกหก เห็นไหมสุก
ลักเป็นไก่บ้านนะลักษณะกินของไก่บ้านกับไก่ที่เขาขายกันมันคนละอย่างนะครับ
เลยหักเลย
อยากให้เพื่อนๆมากินอีแต่น้อย <laughs> มันเหมาะ
บรรยากาศให้นะโอ้อยากเห็นดวงดาว ดาว
แมนเนี่ย เดี๋ยวตั้งนกกวักต่อกันดีกว่า เฮ้ยไก่ดีมันครับไก่บ้านเนี่ยโรงเรียนนี่ถือตีนไว้อยู่นะ ไก่นะครับ
อะไรมุ่งมั่นด้วยดอก
ก็คือ
เนาะยังไงก็มาถึงอยู่นี่จ้ะ
แล้วก็กล้องผม
ลุงเด่นเรียกมากินเนาะ
ครับใกล้ผมกล้องผมบอกโฟกัส
วันนี้สูตรลุงเด่นนะเนี่ยลุงเด่นเรียกมากินเนี่ยถึงเวลากินต้องกินเดี๋ยว
จัดเลยครับจัดนั่ง
มันก็ต้องหิวอยู่แล้ว เดี๋ยวมัน ชวนรับประทานอยู่ต่างหาก
แล้วมันหอมขมิ้นหอมเลยนะก็สู้ต้องไปครับ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเอ้ยยังไม่มีใครเห็นไอ้ ลูกชายนั่นเลยนะวันนั้นไปกินข้าวตัวรอมากเดี๋ยวผมกำลังจะลงพรุ่งนี้รอดูเนอะไอลิน ไปเอานมไปขึ้นอยากอ่ะ
อ๋อ มันจะไม่ต้องยอหรอกเดี๋ยวจะเห่อกันนะ
เออได้เจอกันนะเดี๋ยวดูครับ นี่ครับกินกันแบบสดๆคือกินแบบนี้ครับ
อือหือ แซ่บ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  ล้ำขนาด
กินนี่กันเนี่ยลุงเด่นไม่ปล่อยทิ้งขาเลยนะ
โอ้ลอยจังวู้เขาว่ะ
มัดเลย ไกลบ้านนะครับ ก็
อือหือ
ขอบคุณเพื่อนๆเข้ามาที่ตามครับเดี๋ยวผมจะปาไปใจ
อืม
หนูต่อนั่นเลยเนาะ
อืม
ปาไปใจหนูแล้วก็เดี๋ยวก็ จะกลับบ้านกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ้าได้หนูก็เขาก็ไปทำกับข้าวกันที่บ้าน ยายต่อ
แล้วก็เจออีกช็อตหนึ่ง
ครับ
เจออีกเมนูหนึ่งที่โรงเรียนต้องทำ
ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาที่ตามครับผมกับน้าเด่นของนี่ก็อยู่ไผ่ไม้แอลหาผมก็
ต้องโชว์อีก อือหือ
เจอครับก็เจอตลอดตรงนี้ขอบคุณ
ยินดียินดียินดี
ครับผม
อืม อืม
นี่ครับไก่อบฟาง แล้วก็กินบ้านทุ่ง มันก็จะมีพวกวัดกงวัดกาอย่างก็ตามสไตล์ของการอยู่ตรงเนาะ ที่ว่าอู้วัดกาคือว่าจะเห็นอยู่
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวกครับ
สะดวกใคร
แต่ไปกินอย่างอื่นกันแล้วก็ได้ลงมาหาโรงเรียนต้อนรับเต็มที่ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ
ตับไตหัวใจ โอ้โหโอ้ดี <laughs> มีน้ำจิ้มบ่เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยมาใส่ บีนี่ก็ได้นะดีดี ดีน้ำจิ้มไก่
ครับครับ
บ่ละอันนี้แต่ว่ามันนี่มันก็มันอร่อยแล้วแซ่บนัวแล้วนี่อือหือ
ไก่บ้านแล้วก็เอามาย่างแบบนี้นะครับ
โอ้โห
มันโคตรหวานแล้วก็โคตรอร่อยมันจะมีความหอมของไก่บ้านแล้วก็สมุนไพรของไทย
โรงเรียนนะโรงเรียนสู่โรงเรียนนี่โอ้โหอ่องเลย
เจอสมุนไพรไทยมันก็กินได้
เอี่ยมอ่องเลย
หมดครับ ถ้าจะเอาไม่เกิน หรือว่าเพื่อนๆชอบเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าโรงเรียนที่ตอนทำก็ เขาก็ให้คนอื่นแซ่บเนี่ยครับ ไก่บ้านนะครับดูควันครับ มันกำลังฮ้อนๆพอดีนะครับ โคตรแซ่บเลย ครับ กินกันเลย
หลังจาก
ยิ้มมาก ไม่ใช่ถึงเวลาเขาจะไปใจหนูนะไก่อบฟางโรงเรียนครับไปดูต่อคลิปหน้าได้ว่าไก่อบฟางตรงไหน ครับ ก็ เดี๋ยวป้ากับไปใจหนู เดี๋ยวป้านั่นเลยไปกินซาเด้อดีกว่า
ตึกแล้ววันนี้ <laughs> แนวนี้ต้องช็อตไหม เลย อะไร
เจ้าลาบหมูไหนก่อนนั่นเลย นั่นเลยมาผมยุ่มเจอกันเจ้า
ก็มาหากันเนี่ยว่าเนี่ยไปเนี่ยก็ป้าก็จะว่าเนี่ยลาบหมูนะลาบ ไอ้หมูก็เอา พริกลาบลำพูนดีว่า จุด กินทั้งมาง่ายถึงกินมาตอนตัว เดี๋ยวมื่อนี้เมื่อมาแรกนี่มาเจอ โอ้โหอบไก่อบฟาง
วันนี้กิน
ไก่โรงเรียนนี่
คือว่าตอนนี้กินไก่อบฟางกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ จะไปกันไปดู กับดักเดี๋ยวเขาตั้งไว้ว่าเป็นจะได้ห้องรอรุ่นกันครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ
อื้อหือ